สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ มาชมบ้านสวนสวยๆค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบบ้านไม้บ้านทรงไทยนะคะ แปลงนี้นะคะ บ้านทรงไทยวิวเขาค่ะ ราคาไม่แพงค่ะทุกท่าน 1,290,000 บาท บ้านพร้อมที่ดิน 200 ตารางวา อยู่ที่ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตัวบ้านกว้าง 6 เมตร สูง 5 จุด ขออภัยค่ะ ตัวบ้านกว้าง 6 เมตร สูง 3 เมตร 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนอน 1 ระเบียง เป็นไม้จริงทั้งหลัง ไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้ชิงชันนะคะ ห้องน้ำแยกอยู่ด้านล่างเป็นสัดส่วนค่ะ ทางด้านเจ้าของแถมตู้เสื้อผ้า โซฟา ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ ม้าหินอ่อน ชั้นวางของ เครื่องทำน้ำอุ่น แคร่ไม้ไผ่ให้ด้วยนะคะ รั้วหน้าบ้านเป็นปีกไม้สักค่ะ ส่วนข้างบ้านเป็นลวดหนามแบบตาข่ายนะคะ ต้นไม้มีต้นตะแบก อินทนินน้ำ จาน มะม่วงอกร่อง มะม่วงน้ำดอกไม้ เหลืองปรีดียาธร เขียวเสวย มะพร้าวน้ำหอม ประดู่แดง กล้วย ทองอุไร แก้วมุกดา ชงโคค่ะ เจ้าของต้องการขายเพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจสามารถเข้าไปชมพื้นที่กันได้ค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ และควรเดินทางไปดูพื้นที่จริงก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน JK โนขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ